ไก่ผมจะมีภาพแผ่นหน้าไหมพี่ <laughs> มัน buff ไอ้นี่มาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ มัน buff ชูริมามาผมแค่นั้นนะ วันนี้ขอให้ได้คอนเทนต์หลายรอบครับ นี่ไง เนี่ย ห้องทำงาน Jayce อะคอนเทนต์พอไหมห้องทำงาน Jayce ยังคอนเทนต์ไม่พออีกเหรอ ตัวเสริมพลังทั้งหมดในเกมนี้เป็นพิสเมตุกติก จอเข้ผมไม่มีงูอ่ะ ผมมีแต่จอเข้อ่ะอิสเท่าเป็นป่าไม้นะจับอยากได้งูอ่ะ ต้องได้บวกสามช่องแล้วก็ตะหลิวคู่แล้วก็มงกุฎ <laughs> Endless Holder มาละพิษเมแรก เพียงบิวเตอร์คาวบิวเตอร์คาวเรามีใครวะ มันให้นาเตลุสมาใช่ไหม เราเล่นไม่ได้เนาะคือมันมีมันมี เอ๊ะเล่นเล่นได้เลยถ้าหยิบอันนี้บิวดิฟ นี่กูไม่เคยเล่นบิวดิฟชนะเลย บิวเตอร์อ่ะบิวเตอร์น่าสนใจอ่ะดับเบิลทรัเบิลแสงคุมไอเทมเบิร์ดเดย์คูแพ็กบิวเตอร์ เตอร์มันให้เนาให้นี่มา แล้วเราก็ให้คนเป็นบิวเตอร์ได้คนหนึ่ง เรามีบัตเติร์ดกับตัวอะไรตัวอะไรใส่บัตเติร์ดกับเอทออฟไนท์พร้อมกัน กากอยนี่ไปก่อน
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop ตราบิววอเตอร์มา อืม มีกันเนอร์นะครับ ก็คือลงซามิล่าคู่กับสวุตเอ้ยจิงคู่กับเกฟ กูพูดอะไรของกูวะ <laughs> ซึ่งเกฟเนี่ยต้องเล่นอยู่แล้วถูกไหม อ่ะ ขาด ที เอฟ ไม่ก็มิดฟอร์จูนไข่เวลห้าวะ อ๋อเบิร์ดเดย์เย้ยแพ้เบิร์ดเดย์อ่ะ ของดาวมันเยอะอ่ะ ต้องได้ <laughs> เคฟอีลาโอคุ้มอยู่จับ คูแพ็กเวลเจ็ดแล้วเนาะคูแพ็กตั้งเดอร์มาเซียมา อาจจะไปจบเดอร์มาเซีย เคนิตาซอซูเลอร์ คุมไอเทม ดับเบิลทรัเบิลไอเทมแสง ได้จอกอแสง อืม แคร์เทเกอร์ โชเซน อันที่สองเป็นไม่ได้ได้ Final Reserve ผมอยากลองเล่นนะ เกมจะได้ไวๆไม่เคยตั้งแต่ Final Reserve Reserve ปรับมาก็ไม่เคยหยิบอีกเลยฟีดรันเวลเก้าหรือเกมหน้า น่าเป็นเกมหน้ามากกว่า เราหยิบ ที เอฟ ได้นะครับ ได้ของแทงด้วย แถม เอ่อ ใช่ไหมนั่นแหละ แถมได้บิวเตอร์ห้าด้วยเออ ไปแล้วไอ้เหี้ยหยิบหมัดจะเอาคีใช่ไหมที่ผมจะหยิบหมัดนะ จะทำไอ อืมให้ใช้นะครับสร้างบรรทัดความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนนี้เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนจบการต่อสู้ ไม่เข้าใจว่ะ ก็คือเราใส่เฉยๆเนี่ย จะได้ตีแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเนี่ยแปะไปเลยปุ๊บ จริงก็คือจะสร้างโบนัสความเสียหายแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลือดต่ำกว่า หกสิบ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า มันดูเหมาะกับตัวหน้าที่มีบัตเติร์ดมากกว่า
โยกหน้ามาเป็น member
ใคร member มาคุณเขมหมอ member สามเดือนขอบคุณครับไปลืมเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกด้วยนะ ว้าดาเลียสเอ้ยพื้นอยู่ไหนวะน่าเล่นพื้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราเล่นยัน late อะ ก็คือเหมาะกับตัวที่สามารถ regen เลือดได้ มาให้เวเตอร์มาเลยไปใส่พวกคาตายโคที่ใส่ฮอตมันก็เกฟที่มีบัตรเทอร์ การมัน <laughs> เตะบอลหนัดหน้ามัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับเลยลงบิววอเตอร์เยอะๆนะครับได้ทีละเท่าไหร่นะนี่ได้ทีละสี่สิบหน่วย ว้าว เอ็ม เอฟ ครับได้บิววอเตอร์ห้าแล้ว อืมไม่ได้บัตรเทอร์เตอร์เดี๋ยอยาก win streak อะ เวลเลยอันนี้โกมายืนตรงนี้นะมันสองช่องสุดท้าย skill มันก็กระโดดไปอยู่ดียืนนี่แม่งกว่าจะ mana จะเต็มร้อยยี่สิบชาติเศษเรามีโชจินนะอืม โชจินเลย ไม่ไม่รอบัตรเตอร์ละเสียเวลาตอนแรกผมอยากหาดูเลือดให้เนโกนะ แต่ว่า อ่า ไอ้นี่นี่ว่าเบิร์ดเดย์เอ้ไม่ใช่คูแพ็กแพ็กมันมีไฮเมอร์ดิงเจอทูมทูมอีกแล้วไอ้ทูมก็คือไปทางตลกเอาไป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 เอ่อเล่นกับบิววอเตอร์ดีคือสเตจิตจะไม่มีบิววอเตอร์ให้เลยแต่เลย พิกเซลได้นะครับพิกเซลมาเพิ่มพื้นได้พื้นหนึ่งอันอื่นไม่มีอะไรน่าน่าหยิบเลย อ่ะไมโกะเพิ่มเลือดด้วย อีลาวอีลาวสี่เทรล <laughs> พวกคุณรู้จักอีลาวสี่เทรลเปล่าผมมีถึงสี่เทรล เกือบได้บิวเก้าเกือบยังไงวะ ไม่มีบิววอเตอร์สักอันเมื่อกี้อยากได้สเตจิตอีกอันหนึ่งด้วยซ้ำเอาแบบสเตจิตซ้ำไม่ได้อะไรซ้ำเลยอ่ะเอ๊ะผมต้องซื้อเทียบนี่ว่ะสเตจิตเจสเตจิตเจ เอาไปในส่วนของบิววอเตอร์สเตจิตเจร้อยยี่สิบ mana ไม่เยอะพี่แค่ผ่านไปถึงตอนสู้จะเสร็จยังไม่ cast แค่นั้นเอง ไม่เยอะที่แปลว่าที่แปลว่าไม่ cast สักที แหน่ปะเวลาในโกยืนแถวสองมันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือตัวแม่งตีไก่ mana เต็มตุ๊บกระโดดเข้าไปเออนี่ไง cast อะ กว่าจะเต็มเลยหรือเราเอาเนามายืนแถวสอง เออว่ะจริงเนาแถวสองก็ได้นะเพราะสุดท้ายเนาก็เดินไปอยู่ดีไม่แต่เนามันก็ mana เออเนา mana เท่าไหร่วะโอ้โหเนา mana ร้อยหกสิบงั้นยืนแถวหนึ่งไปนั่นแหละ mana เยอะเกิน mana เป็นล้านนะหยิบเนาได้ อยากได้คีอ่ะเคเนาติดไฟนี่อะไรเขาหยิบอะไรมาเพิ่มเติมกันบ้างวะ โลดได บิววอเตอร์คราวทินนิสไททันกับเบิร์ดเดย์อันนี้ไอเทมโกลเด้นทิเก็ตไฟนอลลิสเนี่ยมีคนเอามาแล้วนะไฟนอลรีเซิร์ฟไอเคียเล่นพิวโทเวอร์ด้วย Holy fucking shit อ่ะ อ่าคูแพ็กมันเนียร่าสองตัวแล้วอะ น่าเขาน่าจะเล่นในนี่มั้งเนียร่าเนียร่าที่คู่กับเวลูเยอะๆโอ้โหแล้วดูไอเทมแม่งคุณซูสองอันเทมอะไรวะน่ะ ร้อยสิบมาเยอะพี่แค่ยืนแถวสามไม่ต้องแคร์แล้วก็ตายไปก่อน ไอเอ็นเล่นเป็นปะเนี่ย เล่นไม่เป็นนะ เชียเลนิกตันบิววอเตอร์ เฮ้ยบิววอเตอร์มันให้ไอ้นี่มาทำไมวะ Night Harvester ในบิววอเตอร์ใครใช้ Night Harvester ได้บ้าง ผมนึกออกอยู่ตัวเดียวคือ จี พี ใส่บัตเตอร์ แค่นั้นเลยเว้ย Night Harvester จี พี ใส่บัตเตอร์แล้วยืนหน้าต้องยืนหน้าด้วยนะ ยืนหลังแม่งกว่าจะได้ใช้ โอ้โหอย่างน้อยเลยยังเจอเนล่าอยู่ดี อืม ผม drop ไอ้นี่ได้นะ เวลหน้า เวลหน้าก็คือ drop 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 นี่ใช่ไหม แล้วก็เติมเนล่ากับ ที เอฟ เลเวลเลเวลเจ็ดทำได้อยู่ ใช้พื้นอันนี้แค่แค่นี้พอ เอ้ยอันนี้น่ากลัว Final Reserve พิวโดเวอร์ น่ากลัวจัดเอ้ยอันนี้อ๋ออันนี้ Double Trouble อันนี้นี่ว่ะโซลกะเนโกเนโกดูดเลือด แล้วก็มีจูกันเล็ต โลกามันอักแองแล้วมันฮิวแรง ว่า จาวันดับโฟร์ เขาให้เราเอาไปใส่ตัวแปลงสายไงหมายถึงอะไร ไอ้ Night Harvester เนี่ยนะ นี่ไงมันนาซัตนี่ไง คอมไม่นี่จริงด้วยเนล่าเวลูอะ ที่เป็นบิววอเตอร์สามแล้วก็หาแทงหาอะไรมายืนเยอะๆเราจะรู้เราสองดาว ขึ้นเวลเจ็ดนะครับ เติมเนล่าเติม ที เอฟ ได้บิววอเตอร์เจ็ดเราไม่มีลาปิดไฟ เรามีจูกันเล็ต แล้วก็มีเจเอนสเลเยอร์เม็กตัว อืม จริงๆ ถ้าแปลงสายคุ้มสุดคือดาเลียสจะได้แวนคิวเชอร์ด้วย แต่ว่าเราจะไม่ได้ พื้นอันนี้ เช่นเรารู้ตัวโคตรใหญ่ รู้ผมตัวโคตรใหญ่ เลือดสองพันสองอ่ะ อุ้ยเราดู skill ไม่โดนใครเลยสัตว์แม่งตายกันหมดแล้ว ไอพิวโทเวอร์ คือเขาจะไปจะไป comeback ตอนติด Final Reserve เหรอเหี้ยน่ากลัว อันนี้น่ากลัวว่า ก็คือเหมือนติด Final Reserve ปุ๊บ ขึ้นเลเวลโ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 ลแล้วก็ comeback เนี่ยเหรอ ใช่ พิทเมอันสุดท้ายนะครับ โห เราไม่มีอะไรแปลงเป็นบิววอเตอร์ดิตะหลิววันเนี้ย เฮ้ย ผมอยากได้อันนี้สแตจิต เอาสแตจิตสแตจิตได้สเวนใช่ไหม แล้วก็ได้อันนี้มา เออมันเป็นอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นสแตจิต hard that's pretty good ถ้าเป็นสแตจิต hard แบบนี้เราไม่เล่นแวนคิว อ่ะ เดี๋ยวเราเติมหน้าเราเติม เจ โฟ ลงไปสแตจิตสี่ไก่สแตจิตห้าถ้างั้นสเวนไม่ต้องเล่นว่าสแตจิตเกิน งานเวลาที่เล่นไม่เคยได้ยูทูบเบอร์เวดดีมเลยถามใครอะ กูไม่รู้เหมือนกัน เชี่ยมันเอาไข่ทองมาอีกอะคูแพ็กอะแต่คูแพ็กมันออนไลน์แล้วนะ มัน เนล่าสองดาวนะทัสสองดาว มันค่อนข้างที่จะตึงอยู่ โคตรตึงเลย เวลแปดผมต้อง drop ผมต้อง drop อีกเท่าครับ เวลแปดผม drop อีกเท่าเพื่อผมลงสแตจิตห้าอ่าลงไก่กับ เจ โฟ น่าจะคุ้มกว่าไปเลย อืม แล้วให้ เจ โฟร์ เป็น Build Water แล้วเราได้ Strategist ห้าตรงนี้ ใส่ไข่นะเวเตอร์ไอ้สัส อ่ะ ไก่ไป แม่งเอ้ย มันเล่นเหลือหนึ่งแล้วเหรอไหนวะ เออ นี่ไง เวลเก้าแล้วครับเนี่ย มีเอท็อกสองดาว ถ้าคือถ้าเขาติ๊กถูกก็คือห้องนี้ระเบิด <laughs> ถ้าเขาติ๊กถูกก็แค่ห้องนี้ระเบิดแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีอะไรมากมายคนดู ถ้าเขาติ๊กถูกก็แค่ห้องนี้ระเบิด เขามาเจอใครอ่ะ เขาเจอครูแพ็กปะ เหมือนเขาจะตายนะ <laughs> เรียบร้อย เขามาเจอครูแพ็กเว้ย เจอครูแพ็กหรือเจอใครไม่รู้สักคนหนึ่งอ่ะ โอเค ห้องนี้ไม่ระเบิด ห้องนี้ safe ปุ ห้องนี้ safe ปุ ผมต้องการให้รับไฟไปแล้วอะเอ้ย ไก่ ไก่นี่ได้นี่หว่า ใช่ใช่ใช่ อ่า เบลก็ไปแล้ว ไม่เหลืออะไรให้ไก่กูเลยเฮียขี้ขี้ไก่ขี้ไก่ คือเนล่ามันคนเล่นเยอะ ผมน่าจะไปทางไก่แทน แต่ข้อเสียคือเราไม่มีชูริมาถูกไหมอืม ยากจุง ยากจุงเลย เจ โฟ ผมต้องการ เจ โฟ สองไก่สอง เอ็ม เอฟ สอง อย่างน้อย เอ็ม เอฟ ต้องสองอะ อ่า เบิร์ดเดย์เวลเก้าแล้วเอ้ยได้เวล up what the fuck เขาได้ใครมาห้าบาท ได้ไฮเมอร์ ได้ไฮเมอร์ ได้ไฮเมอร์มา ได้ไฮเมอร์ดิงเจอร์มา อ่าไฮเมฟตาย เนี่ยเนาโคตรแรงเลยวะ <laughs> เออรู้ผมอย่างแรง หาตาชูริมา ตาชูริมาเฉย โอเค เจ โฟ สอง พี่แค่หาตาชูริมานะจับเงี้ยเหรอ แนวหลังปีสิงฮอกสิงแฮก ไม่ได้โลอะเพิ่งขึ้นเก้ามา เอ้ยเพิ่งขึ้นแปดมายังไม่ได้โลเลย แต่ไปโลตอนห้าขีดหนึ่ง อืมโฟโดด เชียเจโฟโดดแล้วกระสุนพอกกันเลย นี่มันสามดาวแล้วเวลาในโกะ เวลหกอยู่เลย Golden Ticket อ่ะ จี พี จี พี แทน ที เอฟ ที เอฟ Useless อ่า เหลืออะไรบ้างครับ เหลือเนโกะสามดาว แวลู บิวเตอร์เหมือนกันเรา ซอซูเลอร์ เอ่อ สายา แล้วก็เนล่า เนล่ากับตัวหน้าเยอะๆ ผมได้ลาปิด ผมได้ปัตเติร์ด เนี่ยผมเหลือไนท์ฮาเวเตอร์อีกอันคืออะไรอะ โอ้เฟสองตัว อื ม ทำงี้ จี พี ใส่ตาสแตจิตคือตึงเลยนะ จี พี จะใส่ตาทำไมครับ จี พี มันก็แรงอยู่แล้วเนี่ยครับ นี่ไง ทำไม จี พี จะต้องไปใส่ตาสแตจิตครับ ฮัลโหล ความสามารถสแตจิตคืออะไรครับ ความสามารถสแตจิตคือพันธมิตรสองแถวหน้าได้รับโล่ และพันธมิตรสองแถวหลังได้เวท แล้ว จี พี จะใส่ตาทำไมครับ ไม่ต้องใส่ครับ
I should have left home years ago.
ทำไมจะต้องใส่ด้วยครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อย่าเพิ่งด่า ด่าตอนไหน โอ้ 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 holy shit เมื่อกี้ด่าแล้วเหรอ โอ้ holy shit holy fucking shit นี่ฉันด่าไปแล้วเหรออย่างนี้ ไม่ไหวสักคนไอ้เหี้ยคนดู ฉันถามว่าแค่ใส่ทำไม แล้วบอกว่าด่า ว่าไม่มีใครไหวสักคนน่ะ
Back.
ไก่สอง ผมต้อง drop เนาเพื่อหาไอ้นี่ว่ะ เพื่อหาเนล่าหรือไก่สองดาวอะ จี พี ผมไม่หวังสองดาวนะ อย่างน้อยขออย่างน้อยขอเนล่า give me เนล่า give me เนล่า จี พี แม่งแรงดีว่ะ อ่าคูแพ็กไข่แตกแล้วด้วย ได้แท็กมา เวลเจ็ดไฮเมอร์ดิงเจอร์สองดาว ไอ้เหี้ยมึงก็เก่งเกิน ก็เก่งเกินพี่ชาย เรือไม้กลำ บุ้มเฮ้ยทำไม damage ไม่ออกอ่ะ หรือผมตายก่อน damage ผมไม่ออก กลายเป็นเครื่องด่าไปแล้วครับพูดธรรมดาก็ด่า <laughs> เอ่อเนล่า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  ยา โอเค เนล่าสอง สู้ใครไม่ได้เลยเชี่ยเบิร์ดเดย์แม่งเวลไหลแล้ววะเนี่ยไอสัตว์เอ้ยไม่ใช่เบิร์ดเดย์เออใช่เบิร์ดเดย์นั่นแหละเวลสิบยังเนี่ยทำไมมึงมีเวลเวทด้วยวะแวบไปดูมันเวลอะไรเนี่ยแม่งลงไซออนไซออนเดโฟแม่งลงแต่ห้าบาท <laughs> อ๋อเวลเก้าอยู่เวลเก้าอยู่ นึกว่าเวลสิบไปแล้วคุณสู้ไก่แต่ว่าไก่ดาวเดียวเอ้ยเดี๋ยวลอง roll กัน โอเคไม่เจอไก่คุณสู้นั่นแหละเวลสิบแล้วเวลเก้า เวลสิบเลยวะ อ้าวผมเจอตี้เบิร์ดเดย์แล้วใคร เอ็ม เอฟ สามดาวเนี่ยคอมอะไรนะ อ๋อบิวเตอร์รีโล รู้ยังทำไมหา เอ็ม เอฟ ไม่เจออยู่ที่เฮียนั่นหมดอะ ไม่ไซออนมัน <laughs> เดินมาต่อย จี บี ผม ยังอยู่เรายังอยู่เนล่าคุณซูเลดเบส พับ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 ฉันยังหายใจ จ่ายสองที่ได้แค่นี้คนดู <laughs> บอกผมได้แค่นี้ดิไอ้เชี่ย ดีสุดคือเวลเก้าเติมนาซัตอะแล้วแบบมีชูริมาแต่ชูริมาสองมันก็ไม่ได้แอสเซนแต่มันแค่ได้โบนัสสี่วิเฉยๆอ้าวฉันสู้ใครไม่ได้เลยมีแต่คนน่ากลัวน่ากลัว อ่า เอ็ม เอฟ สามดาว เอ็ม เอฟ สามบูบัฟกันเบสจูเกา เรือชนไซออนตาย เนล่าตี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 ซ้ายตีขวาตีตีไก่แทงตีไก่แทงตีไก่แทงชนวู้ ตายหน่อยตายหน่อยเลือดเก้าตายเร็วเลือดเก้าตายไอ้เฮ้ยไม่มีใครตายเลย เลือดเก้าตายหน่อย อุ้ยไม่ตายอุ้ย เอาละครับหกหนึ่งหกหนึ่งคือจุดสิ้นสุด หกขีดหนึ่งคือจุดสิ้นสุดของของทุกคน หกหนึ่งคือจุดสิ้นสุดเฮ้ยไอก็ได้ที่ไม่ใช่คอมนี้ ไม่ไม่เอาเนโกะ คนอื่นเรามีลุ้นเราไม่มีลุ้นกับเนโกะไอเชื่อเชื่อป่ะแม่งเป็นผมไม่สัก เชื่อป่ะเชื่อป่ะเดี๋ยวคุณดูนะแม่งคือกูมันคือกูเสมอมาไอ้สัตว์ อย่า โอ้ยเชื่อเจอทุกคนเลยแล้วกูเจอใครเนี่ย ไอ้ที่ผมเจอใครไม่รู้แต่ผมต้อง จี พี สองดาวให้ได้ เออไม่มีอยู่จริงอะเด็ ไม่มีอะผมพยายามละ อืม มีอะไรให้ไก่อีกไหมอะ มีนี้ เชี่ยน่ากลัวทุกคนเลย ช่วยด้วยกูเจอใครอ้าเจอเวท อ้าอยู่ตรงข้ามโซล่าอ้า กูแตกกูแตกกูแตก ไหวปะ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 ตีตีตีไก่แทงตีตีเรือชนไก่แทงเรืออ้า อ้า เรือสองตายเรือสองตายตาย top four น้องๆ top three น้องๆ เหลือ Double Trouble กับ กับใครเนี่ยแคร์เทเกอร์ เรียครูแพ็กรอดด้วยนะว่ะรอดที่สี่โอ้ย โคตรยาก เอ่อผมมีโอกาสเจอทั้งสองคนเหมือนเดิมอะต้องยืนตรงข้ามนะ เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้นี่มันเอาไปยืนฝั่งนู้นอยู่แล้ว Double Trouble อะ เฮ้ยเราฆ่าฆ่าคนนี้ฆ่าคนนี้กดยอมเลย ฆ่าคนนี้เร็วเราฆ่าคนนี้ได้ปุ๊บเรากดยอมเลยเราเราเวทดีมละ ตีเนล่าตีเรือชนปุ้มเรือแรงมากเรือแรงมากเรือแรง เหลือไม่ เหลือไม่แรงเลยวะ <laughs> เหลือไม่แรงเลยวะทำไมเหลือไม่แรงเลยวะเอาแล้วไดสามมาดีน้องๆไดสามมาดิเอ๊ะทำไมรอบแรกผมสู้ได้วะน่าจะเพราะไอ้นี่ปะรอบแรกรอบแรก เอ็ม เอฟ เป็นเป็นกันเบสรอบนี้มันสุ่มมาเป็นโมเรโลคือผมไม่รู้ว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมนะตอนแรกที่เราเจอเราสู้เขาได้ น่าจะ position ด้วยรอบก่อน หกหนึ่ง ใช่ไหมผมผมไปเจอเขาตอนเราอยู่ฝั่งขวาเออนี่เราอยู่ฝั่งซ้าย แต่อย่าลืมนะครับผมผมผมฝากเลยนี่ผมฝากเลยฝาก ฝากฝากท้ายคลิปเลย จี พี ใส่ตาสแตจิตแรงมากขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมเอาตาสแตจิตไปใส่ จี พี นะครับแรงมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอด บูลลี่อ่ะ <laughs> ทำไมทีกูผิดอ่ะพวกมึงก็แซะกูกูแซะคืนไม่ได้ไง ไอ้เหี้ยกูพูดชื่อตัวละครผิดก็แซะกูกูใส่ตัวนู้นตัวนี้ผิดพวกมึงก็แซวกูมันก็เป็นการแซวกันไปแซวกันมาอย่ามาร้องไห้เข้าใจปะ อย่ามาร้องไห้น้องๆอย่ามาร้องไห้
รักเธอฉันก็รู้ดีพยายามจะทำตัวให้ดี